ทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 16 กันยายน 2568 นะคะ เป็นวันที่ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีมังกร เดี๋ยวมาดูว่าดาวศุกร์ย้ายแล้วจะมีผลอะไรบ้างกับชาวราศีมังกรนะคะ วันที่ 16 กันยายน ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ อยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยจนถึงวันที่ 11 ตุลาคม 2568 ทีเนี้ยดาวศุกร์ของคุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ดาวศุกร์ของคุณเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับปุตตะ กับกัมมะมาอยู่เรือนมรณะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ปุตตะอยู่ในมรณะเนี่ยเรามองในมุมบวกก่อนเนาะ อาจจะเป็นบุตรบริวารของคุณเอง หรือสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ รวมถึงสัตว์เลี้ยงก็ได้ รวมถึงโปรเจกต์ของคุณด้วยเนี่ย จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดน หรือมีเกณฑ์ห่างกันเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนนะ อันนี้ต้องไปดูนะคะว่าจะมีเรื่องอะไรบ้าง ทีนี้ถ้าเรามองในมุมลบบ้าง มุมลบ ปุตตะมรณะเนี่ย มรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยใช่ไหมคะ บุตรบริวารเรานี่แหละ เขาอาจจะมีความดื้อไหม หรืออาจจะมีความซนไหม มันก็ต้องดูว่า บุตรเราอะอยู่ ช่วงอายุแบบไหนนะคะ อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะ รวมถึงในเรื่องของสุขภาพก็ไม่สบาย เป็นเรื่องของอะไร คอหลอดลม ก้นกบ มดลูกต่อมลูกหมากต่างๆ รวมถึงตอนนี้เห็นไหม ถ้าบุตรหลานเราเล็กๆน่ะ เขาจะมีโรคตัวใหม่ที่ออกมาเป็นโรคอะไร RSV เห็นป่ะ ที่จะเป็นตั้งแต่เด็ก เล็กๆจนถึงเด็กอายุเท่าไหร่ประมาณ 9 ขวบไหม อันนี้ต้องดูดีๆนะคะ ในการ ก็เรียกว่าจะกินอะไรก็ได้กินของให้สะอาดของร้อนเองก็ว่ากันไป ก็ต้อง มือก็ต้องล้างก่อนจะกินอะไรทานอะไรก็ต้องดูไปนะคะ ถ้าโตมาอีกหน่อยลูกเราอาจจะมีเรื่องอะไรของเขาแหละ ปัญหาต่างๆก็มีปัญหาเรื่องการเงินการงานความรักก็ว่ากันไป ทีนี้ ดาวศุกร์คุณเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วย กัมมะคือเรื่องของการงาน การงานหรือการเรียนก็ได้ อะไรกิจกรรมต่างๆที่เรื่องการงานการเรียนนี่แหละ อยู่ในเรือนมรณะอย่างเงี้ย แสดงว่ามันต้องการเปลี่ยนแปลงกันนะ มีการ เดินทางในต่างถิ่นโยกย้ายอะไรไหม หรือ มีเหตุอะไรที่ต้องห่างจากเรื่องของการเรียนไหม หรือเรื่องการทำงานไหม อันนี้ก็ต้องดูแต่คนมันสาเหตุมันก็แตกต่างกันไปนะคะ ทีนี้ถ้ามองในมุมลบอีกอะ มุมลบก็คือปัญหาอุปสรรคโรคภัย การงานเราเนี่ยแหละ อาจจะ ต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้นไหม หรือจะ ทำไปมันติดอุปสรรคอะไรไหมของแต่ละคนนะคะ มันจะแตกต่างกันเนาะ รวมถึงเรื่องของ การทำงานเราเนี่ยถ้าเราเครียดมากๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่สบายได้เหมือนกันใช่ไหมก็ต้องดูดีๆหรือในเรื่องของ เขาเรียกว่า อุบัติเหตุในการทำงานเองนะคะทีนี้ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยดาวศุกร์ก็ยังเป็นตัวแทนเรื่องของ การเงินกับความรักใช่ไหมคะ ก็มองว่าอย่างนี้บางที อาจจะมีเรื่อง การเงิน จากต่างถิ่นต่างแดนเข้ามาเป็นเรื่องอะไรเรามีเรื่องของ ทำธุรกิจอะไรกันไหม ที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนมีญาติพี่น้องไหมหรือมีเรื่องของทำสื่อออนไลน์ไหมคะอาจจะมีเข้ามาบ้างนะคะอันนี้ก็ต้องดูแต่คนนะ เรามองในเรื่องความรักบ้างความรักก็อาจจะมีเรื่องของอะไรคนมีคู่เนาะอาจจะมีการหึงกันงอนกันแล้วก็น้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นก็ได้หรือมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นก็ได้อันนี้คือต้องดูนะ ด้วยเรื่องสาเหตุของแต่ละคนนะคะอันต้องบอกก่อน หรือ บางคนเนี่ย คนมีคู่เนี่ยบางทีถ้าโดยพื้นเดิมแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งคู่เลยไม่ว่าเป็นตัวคู่ ตัวคุณเองหรือคู่ครองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีคนเข้ามาชอบแต่ทีนี้คนเข้ามาชอบเนี่ย ถ้าเราไม่ก้าวขาออกไป ปัญหาเนี่ยจะไม่มีตามเข้ามานะอันนี้ฝากด้วยนะคะส่วนคนโสด คุณก็จะเจอคนจากหน้าที่การงานเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ และเป็นคนที่กำพร้าคุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะมีโรคประจำตัวก็ได้นะคะอันนี้ดูกันให้ดีๆเนาะอาจจะรวมถึงพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะใช้เวลาหน่อยนะคะ ถ้าไม่มองเรื่องของความไม่เรื่องความรักมันอาจจะเป็นหุ้นส่วนก็ได้เข้ามาทีนี้หุ้นส่วนเข้ามาเนี่ยคุณดูกันให้ดีๆแล้วกันว่าเขาชวนคุณลงทุนอะไรยังไงหรือคุณจะไปชวนใครเขาลงทุนอ้าวเนี่ยแหละดูกันให้ดีๆรวมถึงบางที เขาเรียกว่า คนที่ ซื้อของ ซื้อของติดต่อสั่งงานกับพวกซื้อของผ่านแอปผ่านอะไรเงี้ยเราก็เองต้องระมัดระวังสิ่งของเนี่ยมันอาจจะมีตำหนิไหมหรือมันของไม่ตรงปกไหมหรือของมันได้ล่าช้าหรือสิ่งของมันสูญหายไหม อันนี้ต้องดูแต่คนนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องราวแบบนี้ก็ได้สำหรับบางคนบางคนอาจจะไม่มีก็ได้นะคะ ก็ตาม คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ